เรียนท่านคณะกรรมการและผู้ที่รับชมทุกท่านค่ะสำหรับการนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 ผู้นำเสนอผลงาน นางสาวดารารัตน์ปัญญาโรจน์สุข ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยค่ะ ของวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ในหัวข้อ การบริหารจัดการชั้นเรียนในการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นำเสนอเรื่องการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ในรูปแบบออนไลน์และรูปแบบผสมผสานค่ะ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันเกิดการแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัส COVID-19 มีการแพร่ระบาดกระจายทั่วประเทศ และเกิดการติดต่ออย่างง่ายดายนะคะ แล้วยังมีผลเสียผลกระทบที่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ ส่งผลให้กระทบกับ ทางโรงเรียนนะคะ ทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ จึงได้ให้โรงเรียนนะคะ มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ หรือแบบผสมผสานนะคะ เพื่อ ลดโอกาสในการที่นักเรียนจะมาสัมผัส หรือว่า ใกล้ชิดกันนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ หรือว่า ให้การแพร่ระบาดนั้นชะงักลงไปนะคะ ค่ะสำหรับทางโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยนะคะ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญและความปลอดภัยของนักเรียนนะคะ จึงได้มีการประกาศ ให้ มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ หรือรูปแบบผสมผสานนะคะ ซึ่งมีการประเมินสถานการณ์วันต่อวันนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะคะ จึงให้จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบ New Normal นะคะ ค่ะสำหรับวิธีการปฏิบัตินะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ก็มีการจัดตั้งช่องทางในการที่จะติดต่อสื่อสารกับผู้เรียนนะคะ ซึ่งในการติดต่อสื่อสารนะคะ ก็จะติดต่อสื่อสารในหลาย ๆ ช่องทางด้วยกันนะคะ อย่างเช่น การสร้างไลน์กลุ่มนะคะ เป็นไลน์กลุ่มห้องวิชาที่เรียน Facebook กลุ่ม หรือว่า เบอร์โทรศัพท์ผู้ปกครองและเบอร์โทรศัพท์นักเรียนนะคะ และนักเรียนก็จะต้องปรับตัวนะคะ ทั้งคุณครูด้วยนะคะ ก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และรูปแบบผสมผสานนะคะ โดยใช้ แอป Line Google Meet Google Classroom แล้วก็มีการไลฟ์สดผ่าน Facebook นะคะ นอกจากไลฟ์สดผ่าน Facebook เพื่อนักเรียนที่เรียนไม่ทันนะคะ หรือว่า ไม่ได้เข้าเรียนในช่วงเวลานั้นนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะมารับชมย้อนหลังได้นะคะ โดยสามารถศึกษาจาก Facebook กลุ่ม และก็ ช่อง YouTube ของคุณครูนะคะ ช่อง YouTube ของคุณครูก็ชื่อว่า Kru Kaewdara นะคะ ก็จะเป็น เก็บเป็นบทเรียนไว้ให้นักเรียนได้มาศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานนะคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม สำหรับเป้าหมายเชิงปริมาณนะคะในการดำเนินงานก็คือ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1/3/7/9 และ/11 โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยจำนวน 158 คนนะคะ ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เป้าหมายเชิงคุณภาพนะคะ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์สูงขึ้น 2. นักเรียนพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ และก็ในรูปแบบผสมผสานค่ะ สำหรับขั้นตอนดำเนินการนะคะ เราก็ได้ศึกษาสถานการณ์ปัญหาและก็ ความต้องการ จากนั้นก็ได้ดำเนินการและก็ออกแบบนะคะ โดยจัดการเรียนการสอน ผ่าน Google Meet Google Classroom Line หรือว่า Facebook นะคะ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะได้รับการนิเทศติดตาม รับการนิเทศติดตามจากผู้บริหาร แล้วก็หัวหน้ากลุ่มสาระและเพื่อนครูด้วยกันนะคะ แล้วนอกจากนั้นยังมีการรายงานผลการสอน แล้วก็รายงานผลการประเมินผลอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ สำหรับผลจากการดำเนินงานนะคะ ผลที่เกิดจากผู้เรียนนะคะ ก็นักเรียน80%นะคะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์สูงขึ้นนะคะ ซึ่งสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนการสอนไปใช้พัฒนา ในการสร้างผลงานหรือว่าชิ้นงานตามความถนัดและก็ความเหมาะสมของผู้เรียนอีกด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างผลงานชิ้นงานของนักเรียนนะคะที่ เรียนออนไลน์นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็สร้างชิ้นงาน ประมวลผลจากการเรียนรู้นะคะเพื่อ ส่งคุณครูค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอขอบคุณท่านคณะกรรมการและผู้รับชมทุกท่านนะคะที่รับชมจน จบนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะทางดิฉันก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วก็ยินดีที่จะน้อมรับ คำเสนอแนะนะคะเพื่อนำไปปรับปรุงต่อไปค่ะและก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตามช่อง YouTube Kru Kaewdara ด้วยนะคะเพื่อ สร้างสรรค์ผลงาน ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ